สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองครับวันนี้มี ISEKI TS2200 มานำเสนอ เครื่องยนต์2สูบ22แรงเพลาเดียวเก่าบ้านเป็นไงไปชมกัน คันนี้ครับ ISEKI TS2200 เขาแปะสติกเกอร์ 2210 22แรง2สูบเพลาเดียวเก่าบ้าน รอบชมรอบๆคันเลยฮะ เริ่มจากยางหน้าเลยยางหน้าดอกดี ดอกดี เครื่องแห้งๆเฮ้ยเปิดเครื่องหน่อย ยางหลังนี่ ดอกสูงมาก 9.5 24 ดอกตั้งเป็นแผงเลย ยางหลังสูงครับสูง พาชมเครื่องยนต์ขึ้นไปเลยเตรียมเลย 2AB1 1184 cc เดี๋ยวลองสตาร์ท เดินวนอยู่งี้แหละ เผาหัวหน่อยครับ อากาศเย็นอากาศเย็นฝนตกฮะน้ำเจิ่งนองเลย พาชมน้ำมาน้ำ เบิ้ลหน่อย ปกติฮะน้ำไม่ดัน ตัวไอระบาย เบิ้ลหน่อย โอเคเดี๋ยวลองเครื่องแห้งดีนะครับ อันนี้เครื่องแห้งดี สีตัวสวยอยู่ เดี๋ยวปิดฝาโปร่งแป๊บนึง เบิ้ลหน่อย ฟังเสียง นิ่มๆเงียบๆ นะฮะวิ่งผ่านน้ำกันไปเลย คันนี้เครื่องยนต์2สูบ22แรงฮะ ขับเคลื่อนเพลาเดียวราคาเบาๆฮะราคา 42,000 บาทฮะ 42,000 บาท กับ ISEKI TS2200 ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านบนเลยครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์น มาแล้ว น้ำบานมาแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ เสียงเกียร์เสียงท้ายดีอะนิ่มๆมาถอยมาเลย คันนี้ เกียร์ท้ายดีฮะคันนี้เกียร์ท้ายเครื่องเกียร์ท้ายดี เป็นขนาดนี้เงียบมากๆนะ พอดูวิดีโอหน่อย วิดีโอทั้งหมดมี4 speed นะ วิดีโอสวย ไม่ได้ใช้เลยละอ้าวลอง นี่วิดีโออยู่ซ้ายมือนี่ เนี่ย PTO ของ ISEKI จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นคูโบต้าจะเป็นคันเกียร์สั้นๆ อ่ะลองดู จะมีทั้งหมด4เกียร์ 1 2 3 3อ่ะ4 4โอเค มันฝืดมันไม่ค่อยได้ใช้ มันไม่ได้ใช้งานเลยละเอาวางหาง ยก วาง ยก อ่ะสำหรับท่านใดสนใจดูรถตัวจริงในที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ เดี๋ยวดับใหม่ดิ ดับตัดใหม่ 42,000 บาทนะ 42,000 บาท ราคาไม่แพง 42,000 บาท สตาร์ทเลย ยางดี4เส้นอันนี้ รถติดง่าย ควันไม่ขาว จอดเลย 42,000 บาทเท่านั้นฮะ ราคาเบาๆ นี่ slow เองนั่นละ คนก็จะงงๆนะฮะ ขับจากคูโบต้า ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยฮะ มีรถให้เลือกหลายคัน บางคันก็ติดจองไปแล้ว โทรมาครับ 0822388443 ครับ นุรถไถมือสองฮะ26แรงก็มี 31 ก็มีฮะ 3110 2602 ก็มี คันใส่ราคานี่มีเจ้าของแล้ว 42 ว่างครับ 42 เทอร์โบ 2210 คันนี้วางเครื่อง 39โทรมาครับ 0822388443 ครับ นุรถไถมือสองฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ